ลูกชิ้นปิ้งครับพี่น้องชาวโลก มากินลูกชิ้นปิ้งกัน เนี่ย ชิ้นเนื้อ จับกลาง จับตรงกลาง จับกลาง จับกลางเลย จับไม้กลางน่ะ มา มาพี่น้อง ลูกชิ้นปิ้ง ไม้ 10 บาทพี่น้องเอ้ย มีอยู่ห้าหน่วย หน่วยละ 2 บาท ไม้ต่างหากพี่น้อง หรือว่าลูกชิ้นเนี่ยหน่วยละบาท ไม้ละ 5 บาท เป็นไม้ละ 10 พี่น้อง มา มาพี่น้อง เอา คลิปนี้กะส่ำนี้ มากินส่ำนี้ มากินให้เบิ่งส่ำนี้พี่น้อง ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ